อ๋อโอเคเอแดงเอแดงใครได้อ่ะถ้างั้น
เวลา
เอแดงเราได้
เดี๋ยวพี่ไปคุยธุระก่อนไปด้วยกันก็ได้
ได้ครับพี่
เชียฟ้าจัดอะ เฮ้ย มีข้าวปะเออตัว
มีมีครับพี่
ข้าวหน่อยดิ แปดเก้าเจ็ด
เห็นได้ชัดอะตา
สวัสดีครับ
ดูไม่ออก
โอ้โห
สวัสดีครับ
เชี่ยอย่างเสียงอย่างซึมมาก
นั่งก่อนนั่งก่อน
เรื่องใหญ่อยู่กวิน
คือมันเป็นอย่างนี้ เอาเรื่องเกี๊ยวก่อนเลยละกัน เข้าเรื่อง
ว่าไป
คือน้องอะเข้ามา ร้องไห้ แบบไม่พูดอะไรสักคำแบบเออหนูหนูขอโทษฟูมไฟล์เราก็ตกใจว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมถึงแบบมาร้องไห้
อ่ะ
ทำอะไรทำไมทำอะไรผิดกับพี่หรือเปล่า
อืม
อืม สรุปแล้วก็คือน้องอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ยที่อยู่กาเซียสอ่ะ ไม้มันบักเข้าตู้ ก็คือยอมรับมาแล้วว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันบักมา แล้วเอาไม้อ่ะ ไปแลกเหรียญแต่ อาวุธที่ถืออยู่สามชิ้นอ่ะ หนูอ่ะขึ้น
อืม ไม่อย่างกับหนังไทย
ว่าไงเพลง พี่อยู่บนลานสเก็ต เออ นั่นแหละ คือก็เข้าใจนะว่าน้องทำผิด แล้วก็รู้ทั้งรู้ทุกอย่าง
อืมก็ถูก
แล้วก็ทำมันก็เลยรู้สึกผิด
อืม
ก็เลย แต่มันไม่ได้แบบโดนใบแดง เพราะว่าแบบ เออ มันก็โดนใบเหลืองอะแต่
อะไรพี่
สามเจ็ดแปดสามเจ็ด
รู้ละเขาไปเคลียร์ที่สภา
ใช่เหรอคุณแม่
ใช่ค่ะ
เยอะไหมครับ
ก็ถ้าอธิบายเพิ่มเติมกับเจ๊ชมก็คือเหมือนกับว่าไอ้คนในแก๊งเขาอะ มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน คือไอ้คนไอ้คนหนึ่งอะที่โดนแบนไปอะ ไปใช้ให้คนที่ ทำบั๊กเนี่ย ปั๊มปั๊มเหรียญดำโดยการดึงดึงอาวุธเข้าออกตู้อะ ให้มันเยอะๆแล้วก็เอาไอ เอาเอาไม้ไม้บักนั่นนะไปแลกเหรียญดำ ทีเนี้ยวันเนี้ยนายกเขาอ่ะก็เลยมาบอกว่าเนี่ยมีใครรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไหมถ้ามีให้ออกมาสารภาพเขาจะลดโทษให้ จากที่ไม่ต้องโดนแบนจะกลายเป็นรีตัวแล้วก็ติดใบเหลือง แต่ทีเนี้ยก็คือสืบไปสืบมาไอ้เจ้าเกียวมันก็เดินออกมากับเพื่อนคนนึงเกียวมันเกียวมันเหมือนกับว่าเกียวอธิบายให้ฟังเหมือนกับเหมือนกับว่า
อืม
รู้แต่แต่เหมือนไม่กล้าพูดเพราะว่าคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อืม
ใช่
อ
น่าจะประมาณนี้นะ
คือไม่ฟ้องไงไม่ฟ้องเพื่อน
ทีเนี้ย เออมันมันเหมือนอารมณ์น้ำท่วมปากอะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ไม่แล้วก็ตัวเองก็มีความผิดด้วยไง
อืมอืมอืม
ก็อันนี้ก็
ว่าเหมือนกับว่า
ก็ยอมรับ
ใช่แต่เหมือนว่าเจ้าไอ้เจ้าเมลเบียมันบอกว่าที่ที่เขาไม่เลือกที่เขาเขาเลือกที่จะให้ช้อยสอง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 หัวข้อเนี่ยเพราะว่าเกียวมันก็ให้การเป็นประโยชน์คือพอเกียวมันรู้มัน
อืม
คนมันรู้สึกผิดอะมันเครียดอะพอมันเครียดปุ๊บมันก็ทักไปบอกแหละมั้งทักไปบอกเมลบีแบบสารภาพผิดอะ
อืมอืมอืม
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
แล้วก็ร้องไห้
ไอ้เทสไปช่วยเพื่อนดูร้านก่อนดิถ้าสมมติไม่มีแล้วค่อยมานี่น้อง เผื่อมีเผื่อมีเรื่องอีกเผื่อที่เอา ต่อครับ
นั่นแหละพอ มันก็เลยไม่ไม่ได้ตัดสินใจให้เกียวอ่ะแดงโดนโดนไปด้วยเพราะว่าให้การเป็นประโยชน์
อืม
เหมือนแบบทำผิดแล้วก็ยังแบบ มารับสารภาพทีหลังก็ยังดีอะไรเงี้ยเออน้องมันก็เลยน้องมันร้องไห้ด้วยเขาก็เลย
อืมอืมอืม ไม่น่าล่ะมันคือมันรู้สึกผิดกับตัวเองว่าแบบ
ไอ้ครึ่งหนึ่ง อืมรู้สึกผิด
มันไม่ไม่โดนใบแดงกับเพื่อนแบบเออเขาแบบเขาดีกับหนูขนาดนี้แต่หนูไม่น่าทำเลยอะไรแบบเนี้ย แบบ ก็คืออารมณ์ตอนนั้นอยู่แก๊งเก่าไง
อืม
อืม
อืมแล้วก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องรู้สึกผิด
อื
ก็ยอมรับกันไปก็คือโดนรีตัวตอนเนี้ยไม่มีอาวุธเลยสักอย่าง
ม เรื่องใหญ่จัด โดนเยอะไหม
อืม
ในตู้ก็ไม่มีทุกอย่าง
ชม
รี set zero อ่ะเหมือน set zero เลย
ไม่
พี่ชมมันร้องไม่หยุดเลยเนี่ย
ใช่หรอบอกเพื่อนก่อน
โดนเยอะไหมโดนหลายคนป่ะหรือโดนคนเดียว
มัน คือถ้าถ้ามันยิ่งเล่าแบบยิ่งคนยิ่งปลอบมันยิ่งร้องอะ
โดนสอง โดนแบนไปสองคนหรือคนโดนแบนคนหนึ่งแล้วก็โดนรีรีตัวสองคนเพราะว่ามันมันไม่ได้มีผลโดยตรงไงแต่เหมือนเป็นคนรับรู้แอดมินเขาก็เลยแบบ ตักเตือนว่าเออจริงๆรู้อ่ะควรมาบอกตั้งแต่เนิ่นๆนะแต่แบบเคี้ยวมันเพิ่งมาบอกทีหลังอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็แบบเว้นให้ครึ่งหนึ่งเพราะสุดท้ายก็มาบอกถึงแม้ว่า จะทำไปแล้วถึงไอ้นู่นไอ้นู่นนะทำไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆเหรียญอ่ะมันไม่ได้เอาไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์เป็นอาวุธอะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะมันก็ผิดอะ
อืมใช่ใช่ใช่
บักก็คือบักแหละผิดก็คือผิด
อืม
อืมอืม
อืมอืม
ถือ
ไอ้กาเซียสเนี่ยมันซึมกันทั้งแก๊งเลยเพราะว่าไอ้คนที่โดนแบนอ่ะเป็นคนถือของแก๊งด้วย
โอ้โห
ก็คือเหมือนแก๊งกาเซียสก็คือเริ่มจากศูนย์ตอนนี้
แต่แค่แก๊งใช่ไหม
แต่ใครบอกว่าแบบแต่ใครบอกมาว่าในแก๊งว่าแบบสภามีช่วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่นะนั่นแหละพอพอเรื่องเกิดอะนะตอนแรกอะนะจะยึดวอตคอยก่อนจะไม่ให้เหลือเลย
อืม
ทีเนี้ยนะก็แบบเริ่ม เริ่มฟังเหตุเหตุและผลนะว่าเออไอไอพวกที่เหลือมัน
เออเราไม่มีโล่เนี่ย
เหมือนเหมือนกรณีนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ให้ผมช่วยอะไรผมช่วยอะไรไม่ได้
ใช่คือไอไอไอคนที่มันยังอยู่นะปัจจุบันเนี่ยเป็นคนใหม่ด้วย
ผมก็ได้ช่วยได้แต่อยู่ข้างเขานะ
ไอคนที่อยู่ในแก๊งก็ไม่รู้จริงๆด้วยนะเขาก็เลยแบบว่าอ่ะเพื่อเป็นการแบบ ตอนแรกมันจะถอดใจยุบแก๊งแล้วทีนี้นะเขาก็บอกว่าเอาเอางี้ละกันนะเขาก็ให้บทพิสูจน์ว่าไปหาไปหาของมาแหละของบางอย่างแลกกับการที่น้าช่วย support เรื่องทรัพยากร อืมมันถึงมันมันถึงไม่ไม่ไม่มันถึงใจฟูกลับมาได้นะสำหรับการเสีย
ถือ
อืม
แต่น่าจะงอมนะคนนี้คนที่อยู่ตรงนู้นงอมแน่เกียว
ใช่ครับ ไม่ได้งอมแหละ
เอซีโร่คนเดียวด้วยอ่ะ สองคน
ใช่สองคน
ถาโถมอ่ะถาโถมอ่ะ
วัวมา ต้องทำงานแบบไหนอะ
แต่เอ็นดูมันนะ
โอ้
ใช่แล้วก็
ต้องทำอีกเยอะเลยอะทำใหม่
แต่พี่ดีใจนะที่เขาแบบไปบอกอ่ะ คนเรามันเหมือนอย่างว่ามันผิดพลาดกันได้แต่แบบ
ฮะ
ที่ที่ที่
นี่เขาโดดลงมาหรือเปล่า
เออตกปะน่ะ
มันคิดฆ่าตัวตายเลยเหรอ
<laughs> มันเครียดแหละพี่ว่ามันรู้อ่ะเหมือนคนรู้แต่กูพูดไม่ได้กูพูดไปเพื่อนจะโดนไหมอะไรเงี้ย
เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึก
สุดท้ายเขาเลือกที่จะบอกอืมเขาก็เลือกที่จะบอกมันยังและดีใจนะที่น้องเขายังบอกอ่ะ
อันนี้คือรีแล้วปะ
รีแล้ว
ยังไม่เหลืออะไรเลยเหรอ
รีหมดเลยทั้งในตู้ทั้งในตัวเบอร์ก็เปลี่ยนใหม่
เริ่มเปลี่ยนใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่าเบอร์เปลี่ยนใหม่ไม่น่าละส่งข้อความไปไม่อ่าน
หือ
เอาเบอร์ไหมเดี๋ยวจะไปขอกันเอง
ตู้ก็ตีใหม่ ใช่ไหมเดี๋ยวไปขอเองก็ได้ตู้ก็ตีใหม่ถูกปะ
ใช่
เริ่มใหม่ของจริงดีว่ะ เชี่ย
มีอีกเรื่องอ่ะกวิน
คิด คิดว่าแบบคิดว่าแบบบางคนเหมือนรีตู้แล้วก็ยังไม่เท่าเกียวอ่ะเอาจริงป่ะ
เออก็จริง
เหมือนก็ทำเหมือนแต่แต่แต่คุณแม่ว่ายังดีนะเพราะว่าตอนนั้นอะนายกก็ให้ให้เลือกสองช้อย
อืม
ครับ
เลือกที่จะ คุณโดนแบนตามไปเลย
อืม
แต่เขาก็แบบเอองั้นก็ต้อง
มันมันรู้สึกได้เว้ยว่ามันแบบรู้สึกผิดว่าแบบเออ
แล้วพวกของอย่างอื่นก็รีหมด
แบบ
รถ
รีหมดรีหมดรีหมด
รถทุกคัน
หมดเลยครับ
ก็คือรีตัวรีตัว
หือ
เหมือนทำรูใหม่อ่ะ
แต่อย่างดีที่ยังไม่รีแบบว่าคนรู้จักไง
สตอรี่ทุกอย่าง
ได้
ใช่ใช่ก็คือ
เออ
เพราะถ้ารี story ก็คง
ไม่รี
รีแค่ของในตัว
ไม่ได้รีไม่ได้รีตัวละครแต่รีเหมือนทรัพย์สินอะ
เหงา ถ้ารี story เขาคงไม่เข้ามาเล่นแล้วผมมั่นใจ
<laughs> เหมือนรีทรัพย์สินอะ
ก็ยังแบบ ก็คือรีทรัพย์สินอะเนาะก็ยังดีแบบ
โอ้แต่หมด
ใช่
มีใครมีข้าวไหม
ไม่มีนะ
เออหนูมีจานเดียวแล้วหนูต้องกินนะพี่
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวหนูมาสักครู่นะ
โอเคไม่เป็นไร
หมด
พูดกันไปก่อน
แบบหมดเลยอ่ะ
ถ้าพี่ไม่พูดหนูจะตายไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรถ้ามาริตายฝากเอาเอดีในตัวหน่อย
ได้ผมชุบให้ท้อ
ตอนเนี้ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่มาริรู้สึกอยากรู้มากมากเลยว่ะ
ถ้ามาเรามีเรื่องแล้ว
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องให้ชมเล่าเพราะว่าชม จะปรึกษามาริกับกวิน
ไอเทสมันจะไม่ปากโป้งใช่ไหม
คือถ้ามันจริงอ่ะมาริไม่โอเค
เฮ้ยไม่ฟ้อง น้อง รู้ไว้แค่ตรงนี้เท็ด
หนูไม่บอกใครอยู่แล้ว
หนูหนูที่อะไรน่ารักมากเหรอ
ถูกถูก เอ้ยใจเย็นนะ เอาไป
มันจะพูดยังไงดีอะ
ของมันหายก็แค่หาใหม่
แบบ
ผมไม่ได้หายไปไหนซะหน่อย
คือ เขาอะไปเจออะไรมาซึ่งเขาแค่รู้สึกว่า เขาไม่อยากให้พี่เราอะ เป็นคนโง่เว้ย ก็คือพอรู้จัก แฟนพี่เฉินอะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช่แฟนหรือเปล่าอะแต่คือเขาคุยอยู่ตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ทำไม
อืม ไปเจอช่วงประมาณสี่วันที่แล้วไปเจอแบบ อยู่กับผู้ชายคนอื่นใส่หมวกคู่ ใส่หมวกคู่กันผมเหมือนกัน
เจอตอนไหนอ่ะ
แต่ผู้ ประมาณสี่วันที่แล้วช่วงประมาณตีสามตีสี่ถ้าจำไม่ผิดแต่เป็นช่วงคาบๆใกล้ๆจะเช้า เพราะช่วงเนี้ยเขาไปไปฟาร์มแร่ไง
อ่าอ่า
เออเขาก็แบบเห็นแหละแล้วเขาก็แบบไปตามดูก็คือเขาไปขุดตรงไหนก็ไปขุดตามอ่ะขุดเหมือนคนปกติขุดใกล้กันอ่ะ
อ่าแล้วก็บังเอิญบังเอิญ
ก็เลยตอนแรก อืมบังเอิญคิดว่าตอนแรกอ่ะคิดมากหรือเปล่าวะเขาคงแบบ ไม่น่าใส่หมวกคู่กันมั้ง
อ่า
หรือว่าแบบเราจะจับผิดเกินไป
อ่า
เออก็ก็เลยแบบไปเจอช็อตที่ว่าผู้ชายอ่ะพูดว่าแบบ เธอมันเต็มแล้ว เออรถรถ
ไม่ใช่เชอใช่ไหมไม่ใช่พูดว่าเชอเธอเลยนะโอเค
เธอเธอ เธอรถมันเต็มแล้วแบบเธออะ
เธอ
ว่าเธออะ
เธอ
มั่นใจว่าคำว่าเธอไม่ใช่เชอแน่นอน
เชี่ยเธอเลยเหรอวะ
ใช่ ซึ่งอาจจะมันอาจจะใกล้เคียงกันนะคำว่าเชอกับเธออะแต่มันอยู่ใกล้กันมากใกล้กันแบบใกล้มาก เหมือนแรปกับเนี่ยเหมือนแรปกับชมอะแล้วก็พี่มะลิอะ พี่มะลิคือชมอะ มันไม่มีทางที่เขาจะแบบ คิดไปเองอะแล้วมัน
อืมอืมเข้าใจ
มันหลายอย่างด้วยไงทั้งหมวกคู่ทั้งแบบการใช้คำพูดที่แบบพูดจากัน เขามานั่งคิดดูแล้วเฮียสี่วันกูจะไปบอกดีไหมวะกูจะทำยังไงดีวะ หรือกูจะแบบมันก็คือเรื่องเรื่องส่วนตัวแต่ แต่มันก็คือแบบ มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอะ
ผมเข้าใจ
ถึงเขาจะไม่ได้แบบ คบกันหรือมีแฟนหรือเปล่าอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจถูกแล้วทำถูกแล้ว เชี่ยพูดแล้วเหมือนไส้ว่ะ
เขาก็เลยแค่รู้สึกผิดว่าแบบเออไอ้เหี้ยถ้าเราไปบอกพี่เฉินอะ แล้วถ้าชมแบบ ถ้าเขาแบบเข้าข้างคนนั้นอะแล้วแบบเขาไม่ฟังชมอะชม จะเป็นยังไงแล้วแบบถ้าผู้หญิงคนนั้นแก้ตัวว่าไม่ใช่อ่ะ เราจะทำยังไง
อืม
มันก็แค่แบบรู้สึกว่าเซฟความรู้สึกตัวเองอ่ะ
เข้าใจเป็นห่วงอันนี้คือเป็นห่วง
อืมอืม
อันนี้ความเป็นห่วงก็ถูกแล้วที่มาพูดเรารู้จักเราเรา
ใช่
อืม
สนิทกันมันก็คือถูก
ยังไงแบบเขาก็คือพี่เราอ่ะ
มันก็ถูกแล้วป่ะ ใช่มันคือพี่น้องกันป่ะเออคือครอบครัวเดียวกัน เรื่องอะไรที่มันแปลกๆหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบนี้ก็ต้องพูดอะถูกแล้วผม เพราะว่าสมมติถ้าผมรู้ไว้แล้วไม่พูดอะมันจะแปลกกว่าเดิมไหม
ต่อให้แบบ อืม ต่อให้สมมติว่าเกียวอ่ะคือคนในแก๊งอ่ะแล้วเขาเห็นว่าแบบเออไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วใช้คำศัพท์แบบเนี้ย เขาก็ต้องมาบอกคู่หูปะ
หือถูกถูกถูก
ใช่ไหม
ถูกแล้วก็ทำถูกแล้วอันนี้พูดตรงๆอะ ไม่ไม่มีเรื่องไหนผิดเลยเพราะการที่เป็นยะเป็นแบบว่าเออเป็นมันเป็น
แก๊งก็สำคัญ แต่ ไอ้เหี้ยมันพูดยากว่ะ
เออเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวกันอะมันถูกแล้วมันมีความถูกต้องอยู่นะถูกแล้วอยู่อยู่เสมอแหละถูกปะล่ะ
มันแต่มันก็คืออย่างที่เขาคิดหนักอยู่ตอนเนี้ยคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาเข้าไปแทรกแซงหรือเปล่า แต่
ไม่
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้
ไม่อะ
อืม
จริง
มันอย่างนี้ถูกแล้วทำถูกแล้ว แล้วสมมติถ้าเป็นพี่น้องกันอะ มันเรื่องความเป็นห่วงอะมันไม่มีความอย่างอื่นเลยอะความเป็นห่วงล้วนๆอะ แค่นั้นเอง
เออ ไม่ได้ว่านะก็ไม่อยากให้ใครมองว่าพี่เราโง่อะ
นะ หือเดือดกว่าเรื่องนี้
คำว่าสำรองมันจะมาอีกไงไม่ใช่อะไรอะ
เอ้ยหึงหรือเปล่าเนี่ย
ยังพี่
ฮะ เป็นห่วงแหละ
เป็นห่วงหรือหึงหรือเปล่า
เป็นห่วงก็ไม่อยากให้เขาเจออย่างนี้
เอ้ยเอ้ยห่วงอยู่ห่าง
เคยบอกเขาไปแล้วว่าจะเลือกคนก็เลือกให้มันดีๆไม่ใช่แบบ
ต้องเลือกหัวสีชมพูใช่ปะ
ทำให้ตัวเองเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่าง <laughs> ไม่คือมาริยาถือ
อ้าว
นึกถึงช็อตวันนั้นเลยอ่ะเนี่ยนี่มาริยิ่งย้ำ ยิ่งเหมือนยิ่งทำให้มาริรู้สึกถึงไอ้วันที่เขาเดินเข้ามาในสภาแล้วแบบพูดอย่างนั้นเลยอ่ะ พูดให้มารีได้ยินว่าเขากับอาเฉิน เป็นยังไงกันทำอะไรกันตอนอยู่สองคนเป็นยังไงแบบ
เขาพูดว่าอะไรวะพี่
อย่างเงี้ย คือวันนั้นอ่ะเขาเดินเข้ามาในสภามารีอ่ะยืนอยู่แล้วแล้วแต่มารียังไม่ยืนใกล้แรปนะ
ครับ
คือมีนาศิลาอ่ะแล้วเขาเดินมาหานาศิลาก่อนแล้วเขาก็ปกติอ่ะเวลาคนเข้ามาในสภาถ้าเขาจะคุยเรื่องส่วนตัวเขาก็
อืม
whisper ไง แต่เนี่ยเขา normal แล้วก็บอกเนี่ยวันก่อนพี่เฉินนะให้เชอไปเต้นอะไร
อืม
ไปไปเต้นอะไรแล้วคนในืดูไว้ทั้งดูไว้อะก็มันยืนดูกันหมดเลยอะนั่นแหละเป็นประโยคที่ทำให้มาริอะนอย
อ ม
แล้วหลังจากนั้นเขาเขาก็เดินมาหาแล็บแต่ว่าอาแล็บก็ไม่อยู่ใกล้มารีนะแต่มารีก็ได้ยินอยู่ดีเหมือนเขาเปิด normal เนี่ยแล้วเขาก็พูดว่า นี่แต่แต่พี่เฉินเวลาอยู่กับเชอสองคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะอะไรเงี้ยแล้วคือแบบ
ภาพ
มารีได้ยินทุกอย่าง
ตัดภาพมาที่หน้ากูซูมมาใกล้ๆคนที่รู้เรื่อง
ใช่แล้วคือแบบ
แม่
ต้องมาได้ยินเป้าวะอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อไม่ใช่
แต่ก็แบบกำหมัดนิดนึงแต่ก็คิดว่าเออเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่ามะลิเป็นอะไรอ่ะเขาเขาไม่ผิดเลยเขาไม่ผิดเลยก็คิดอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็คือน้อยใจนิดนึงแหละ
ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่สนใจแล้วนะ เรียกว่าเธอ งั้นให้พี่กูไปเรียกคนอื่นว่าเธอบ้างไหมล่ะ
ไม่
ก็ได้ยินแล้วมันก็แบบอืมยอมรับเลยว่ารู้สึกไม่ดีอ่ะ
นะออกตัวแทนปะ
เรื่องนี้ต้องหัวหัวครับ
แต่แบบ คือมาริเคยบอกอาเฉินแล้วนะมาริจะไม่ยุ่งเลยถ้าอาเฉินแบบ คบใครแล้วเลือกให้มันดีอะ แต่มาริบอกเขาแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่อาเฉินแบบ
ให้คนคุยของคุณไปเรียกคนอื่นว่าเธอไหมล่ะ
พลาดมาเงี้ยคือมาริไม่อยู่เฉยๆนะ เขาก็พูดแล้วด้วยว่าเขาไม่เคยว่าถ้ามาริจะมายุ่งเรื่องเหล่านี้ของเขาอะถ้าเขาแบบ
ขอโทษครับอินไปหน่อย
มองคนผิดหรืออะไรอะ แต่เรื่องเนี้ยคืออาเฉินอะเขาจะมีสองสองอารมณ์ บางอารมณ์เนี่ยถ้าเขารู้สึกจะเอาชนะอยากเอาชนะเหมือนตอนส้มๆจำได้ปะใครพูดเขาก็ไม่ฟังนะ แต่ว่าบางอารมณ์ถ้าเราพูด เขาเกิดอยากจะเชื่อขึ้นมาตอนนั้นเขาเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเชื่อเลยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเราเราอยากได้แบบไหนอะวินว่าเรื่องเนี้ยเราควรจะยังไงอะ
ที่ผมไม่ชอบคือ เรื่องนี้นะครับยังไงเรื่องนี้ก็ต้องพูดแหละก็ต้องคุยแหละครับแล้วความจริงมันก็ต้องอยู่ที่เฮียเฉินไปพูดแล้วล่ะเพราะผมมั่นใจว่ายังไงถ้าสมมติบอกเฮียเฉินไปอะเรื่องนี้ก็ต้องเคลียร์ เพราะถ้าสมมติผมยกตัวอย่างให้ตรงๆเลยอะ ถ้าสมมติคนคุยของผมอะ ไปเรียกคนอื่นว่าเธออะ ผมก็ไม่สนใจหรอกนะว่าคนนั้นเป็นอะไรอะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงแล้วสมมติถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยรับได้อะแล้วเขาพูดบอกว่าเอ้ยรับได้ผมจะให้เขาให้เฉินเรียกคนอื่นว่าเธอบ้างอะ ทุกคนเลยเขาจะรับได้ปะล่ะมันไม่มีใครรับได้หรอกครับเรื่องเนี้ย แล้วผมก็
อืม
ผมมันมันมีเรื่องเยอะกว่านั้นนะดิ เรื่องการที่เขาได้คุยกันแล้วมัน มันทำให้ผมไม่ค่อยชอบอะ
มันเป็นยังไงอะวิน
ไม่มันก่อนที่เขาจะได้คุยกันมันมันมีเรื่องอยู่ครับ
อ๋ออ๋อก็คือเรื่องสมิธใช่ไหม
ใช่มันมีเรื่องอยู่ ใช่มันแล้วการที่เขาได้คุยกันแล้วมัน เขายังทำตัวแบบนี้อยู่อะ
เขาเขาเขาก็ควรที่จะรักษาโอกาสนั้นไว้อะเพราะว่าอาเฉินแบบ เฮ้ยพูดแล้วก็
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น ไม่ต้องโอ้โหหึงขนาดนั้นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่ไหมตั้งแต่คนนั้นเป็นหัวชมพูอ่ะโอ้โห
มัน
support เต็มที่เลยอ่ะ
มันแค่ไม่อยากเห็นเขาเป็นแบบนี้อะ
เนี้ยคือขออย่างเดียวเลยนะพี่ว่า ไม่ขอให้เผยแพร่ต่อ เพราะ หนูไม่ใช่ว่า หนูจะยังไงนะแต่หนูอยากให้ มันคือคำพูดของน้องอะ หนูไม่อยากจะส่งหลักฐานหรืออะไรให้พี่เฉินเว้ย แบบ
อ่าอ่า
อืมมันมัน หนูรู้อยู่แก่ใจอะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือมันไม่จริงอะ หนูไม่เคยพูดตอแหลหรืออะไรสักอย่างอะ พี่เข้าใจไหมหนูไม่จำเป็นต้องส่งส่งหลักฐานให้เขาอะ หรือว่าแบบ อะไรอะอันนี้คือแบบ
ผมผมเขาสีเดียวกันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ คู่หูเข้าใจเขาใช่ไหมเขาไม่ได้แบบมาสร้างเรื่องเพื่อที่จะแบบสร้างความร้าวฉานนะเว้ย
เข้าใจเข้าใจอารมณ์
เอาไงดีกวิน
อืมเรื่องนี้ผมว่าน่าจะต้องไปคุยกับเฉินเลยครับ ยังไงก็ต้องคุยอ่ะเรื่องนี้ ผมไม่อยากเก็บไว้แล้ว ถ้าสมมติ มันได้เคลียร์มันก็คงดีอ่ะ
เขาทำอะไรอยู่อะมันอยากรู้เลย reaction เขาเหมือนกันอะว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่า
เขาเชื่อเราอยู่แล้วอะพี่ผมเชื่ออย่างนี้นะ
คือ เขาอะไม่กล้าคุย แต่ ถ้าให้เรียกมาถามอะ
ไม่เดี๋ยวเรียก
เขาก็จะพูดเหมือนเดิม
เดี๋ยวเรียกมาแหละเดี๋ยวอาจจะดูก่อนว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
งั้นกวินเช็คเช็คได้ไหมหรือยังไงดี
นู่นนะพี่ต้องขับมาอยู่ข้างล่างแหลม
ได้ เดี๋ยวมา